Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to
Milin.
เป่าไอ้นี่เป่ากับเจ้แล้วเอาน้องไปเป่าด้วยหน่อย
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ เออ
ระหว่างที่อากงอวยพรนั้น <laughs> เดวิน เดวินเก็บของขวัญ หายหมดเลยวิน วิน วิน เจ๊ลองถามน้องสิเจ๊อย่าเพิ่งรัว เป็นยังไงวิน เงินเยอะไหมวิน เงินเยอะเหรอ เงินเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเหรอ